มหาเศรษฐีวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนได้เทขายหุ้นสายการบินไปทั้งหมด ทำไมคะ เขาบอกว่าโลกเปลี่ยนไปแล้ว อย่างนั้นเหรอคะ เรารู้ได้ยังไง คนรวยมหาศาลอย่างนั้น เขาพูดแบบนี้ เราลองไปคิดดูง่ายๆนะคะ ถ้าโลกเปลี่ยนไปจริงๆ เราควรจะเปลี่ยนอะไรด้วยได้บ้าง วันนี้ครูเก๋จะมาคุยเรื่อง E-commerce เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันดับแรกเรามารู้จัก E-commerce กันก่อนนะคะ E-commerce ก็คือพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้สื่อในการทำธุรกิจการดำเนินธุรกิจนั่นเองค่ะ เราสามารถใช้โทรศัพท์ใช้คอมพิวเตอร์ในการทำธุรกิจเหล่านี้ แล้ว E-commerce เนี่ยมันเข้ามาช่วยระบบออฟไลน์ในการทำงานด้วย E-commerce สามารถช่วยให้คุณประหยัดเงินประหยัดเวลา ถ้าธุรกิจของคุณสามารถพึ่งพาอาศัยระบบ E-commerce ได้ คุณจะได้รับประโยชน์มากมายเลยล่ะค่ะ อย่างเช่น ช่วยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องการเดินทาง ถ้าจะต้องไปประชุมหรือพบปะลูกค้าในต่างประเทศหรือว่าที่ไหนที่อื่นที่จะต้องไปสม่ำเสมอหรือบ่อยๆ อย่างเช่นข้อที่ 1 ก็คือทำงานแทนพนักงานได้ ทำการค้าอัตโนมัติ แล้วก็รวดเร็ว ข้อ 2 มีร้านค้าขายทั่วโลกได้ 24 ชั่วโมง ข้อ 3 มีการเก็บเงินฝากอัตโนมัติ ให้เจ้าของธุรกิจ ข้อ 4 ประหยัดเวลาในการทำโฆษณาในการพิมพ์หนังสือเป็นเล่มๆ เพื่อจะทำการโฆษณาแล้วก็การทำแคตตาล็อก หรือทำเป็นแผ่น ส่งไปตามบ้าน ข้อ 5 สามารถแทนหน้าร้าน ใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยทำการตลาดแทนหน้าร้าน แล้วก็สื่อออกไปทั่วโลกให้คนเห็นสินค้าของคุณทั้งหมด ข้อ 6 คุณไม่ต้องเสียเงินไปออกบูธเช่าร้าน ประโยชน์คร่าวๆเหล่านี้เป็นยังไงบ้างคะ ดีสำหรับบางธุรกิจใช่ไหมคะ และ E-commerce ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่หลายๆคนเลือก เพราะ E-commerce สามารถช่วยให้ประโยชน์อื่นๆอีกหลายด้านเหมือนกัน เจ้าของธุรกิจหลายๆคนก็หันกลับมาพิจารณาในเรื่องของ E-commerce เหมือนกัน เกิดไวรัสที่ซึ่งระบาดไปทั่วทำให้คนไม่สามารถออกมาจับจ่ายซื้อของได้ และก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติ ไม่สามารถไปทำหน้าทำสวย ร้านทำหน้าที่เขาเคยทำมาแล้วก็ได้เงินดีมาก เขาจำเป็นจะต้องปิดกิจการไปหลายร้านเหมือนกัน ส่วนธุรกิจอย่างเช่น Amazon เขากลับมียอดขายที่พุ่งขึ้นไปสูง นี่แหละค่ะ E-commerce ก็เป็นระบบการทำทาง online ที่เจ้าของธุรกิจและคนอื่นๆที่กำลังจะเริ่มธุรกิจก็ควรที่จะนำไปพิจารณาดูนะคะ ว่าเข้ากับธุรกิจของตัวเองมากน้อยแค่ไหน วันนี้ครูเก๋ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ